ครับกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนคือเก่านะครับเนาะ บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับแล้วประเทศประเทศเพื่อนบ้านนี่นะครับเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะเป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานก็รู้สึกว่าจะเข้าอยู่น้อยหนึ่งนะครับเนาะ ก็ไปทางหกหนึ่งหนึ่งหกครับเป็นน้อย วี ไอ พี เมื่อวานนะครับเนาะเอา สำหรับลาวเมื่อวานก็เข้าไปทางสองแปดแปดสองผู้ใดติดตามแนวทางแอดก็คงสิโชคสิหมานนะครับเนาะ วันนี้ตามกันต่อครับจะได้ตัวใดก่อนที่เมืองที่เก่านะครับเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับเนาะ เวลาลงแนวทางมันจะได้แจ้งเตือนหน้าเฟซหน้าเว็บเฮาเนาะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับแนวทางมื้อนี้สายวิ่งสายรูดครับวิ่งรูดอย่าลืมนะครับมื้อนี้ศูนย์ครับศูนย์ครับสายวิ่งสายรูดอย่าลืมศูนย์ครับ เอาสองตัวจอออกมาให้นะได้แก่เก้าเก้าครับมื้อนี้เก้าเก้า เก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์ ห้าศูนย์ครับห้าศูนย์ แปดศูนย์ครับแปดศูนย์ หกหกครับหกหกแล้วก็เจ็ดสองนะครับเด้อ เอาทวนอีกทีนึงนะครับเก้าเก้า เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ หกหก เจ็ดสองนะครับเนาะส่วนสามตัวให้ไปทาง แปดศูนย์เก้านะครับแปดศูนย์เก้า เจ็ดห้าศูนย์นะครับเจ็ดห้าศูนย์นะครับตัวเด่นตัวเด็ดนะครับตัวเด่นตัวเด็ดตัวนี้ก็ให้ไปทางเก้าศูนย์นะครับเด้อเก้าศูนย์ ห้าศูนย์แล้วก็แปดศูนย์นะครับเนาะ เอาตัวเด่นสามตัวให้ไปทางเจ็ดเจ็ดเอ่อเจ็ดห้าศูนย์นะครับเจ็ดห้าศูนย์นะ เจ็ดห้าศูนย์ครับนี่เป็นแนวทางสูตรเด็ดคำนวณครับผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดได้นะครับเนาะ ครับก็ย้ำคือเก่านะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันเด้อครับเด้อให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเอาบ่บอกก็บ่ได้ครับเดี๋ยวผิดกฎทางเพิ่นอีกครับ เอามื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานคือเก่าแล้วครับให้โชคให้หมานนะครับเด้อมื้อนี้เด้อ เอาได้ทั้งบนทั้งล่างสุขุสุขคนคือเก่าแล้วครับสำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ